เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ นะครับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็เพื่อนๆก็อยู่ ใน บริเวณ ที่ประท้วงกันหมดนะครับเพื่อนๆผมนักข่าวนะ นะครับ นะครับนะ เยอะแยะนะครับดาวสะพงสภาไปกันหมดนะฮะ นะครับหลายๆคนเห็นหน้าก็พอจะรู้นะฮะ นะครบหน้าครบตากันเลยครับไฟเฟยตอนนี้ก็เปิดแฟลชนะครับ นะเปิดแฟลชมือถือนะครับ นะแฟลชม็อบ แฟลชม็อบ จริงๆคำว่าแฟลชม็อบนี่มันแป๊บเดียวนะ ชุมนุมแป๊บเดียวแล้วเลิกแต่ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะแฟลชม็อบทั้งคืนหรือถึงเช้าเห็นบอกจะไป ปลุก รัฐบาลเนี่ยภาพถ่ายมาจากแมคโดนัลล์เนี่ยตรงด้านแมคโดนัลล์เนี่ยเปิดแฟลชม็อบดูสวยงามนะ ผ่านรัฐธรรมนูญสว่างนะการเปิดไฟก็มันก็เหมือนกับ นะ ส่องสว่าง นะครับนะส่องสว่าง นะครับยุคนี้เขาบอกว่ามืดแล้วต้องส่องไฟ นะเขาก็เปรียบเทียบเหมือนยุคเผด็จการมันมืดก็เปิดแฟลชม็อบก็คือแฟลชมือถือ นะครับยุคนี้ก็มีมือถือเป็นอาวุธนะครับไม่ได้พกอาวุธ นะครับนี่ ค่ำแล้วก็ยังไม่เลิกนะปิดถนนหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะใครก็ไม่ต้องไปผ่านไปแถวนั้นนะฮะ นะครับแล้วก็ล้มรั้วตำรวจนักศึกษากูลงถนนเนี่ยครับข่าวตั้งแต่เย็นเนี่ย นะครับก็หาดูยากฮะ นะครับตำรวจเขาก็ทำผักอะไรไปเขาก็ไม่อยากจะมาอะไรมากนัก นะ ก็ลงถนนเต็มหมดแล้ว นะตำรวจก็เอาไม่อยู่แล้วครับนั่งเต็มหมดแล้วครับ นะครับนะรถตำรวจพร้อมเห็นมีจอดอยู่ไม่กี่คันนะครับจะจับไหวนะครับคนมันเยอะมันหลายพัน นะก็พี่น้องตำรวจนะครับรถมาจอดรอนะครับไม่คงไม่มีใครกลัวแล้ว นะมีคุณป้าตะโกนลั่นอยากขึ้นรถตำรวจ ปกป้องนักศึกษา นะมีคนตะโกนอยากติดคุกอยากติดคุกกันเยอะ <laughs> มันคนเดี๋ยวนี้มันอัดอั้นตันใจอ่ะ ไม่มีจะกินค้าขายไม่ดีโควิดอีกอะไรต่ออะไรต่างๆมันลำบากไปหมดอะนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายๆคนก็บอกว่าติดคุกก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านค่าอะไรต่างๆเนี่ยคือคนเดี๋ยวนี้มันกลายว่ามันลำบากกันมากแล้ว คุกตารางไม่กลัว นะครับเนี่ยมีคุณป้าตะโกนเนี่ยนะหลายคน นะแล้วก็มีคนที่โดนจับไอ้สองคนเนี่ยยกป้ายที่มีคำว่าไอ้สัตว์ที่ระยองเนี่ยก็ตะโกนว่าจากระยองสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะตะโกนกัน นะครับ นะครับใครตะใครเต็มไปหมดเลยดูเนี่ย นักข่าวต้องใส่ปลอกแขนนะฮะ นะครับนะเพื่อนผมตะกี้เขาก็ใส่ปลอกแขนนะเป็นนักข่าวต้องชัด เพรส นะครับนะถ้าไม่ใช่นักข่าวเดี๋ยวจะลำบากจะโดนกระทบกระทืบอะไรไปอีก นะครับดูแล้วถ้าทางจะ เต็มไม่หมดเนี่ยดูจากหน้าเนี่ยผมมองดูหน้าแมคโดนัลล์เนี่ยตรง นะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ นะ ก็วันนี้ก็ณัฐวุฒิไม่สามารถไปร่วมงานชุมนุมได้เพราะติดคุกอยู่ก็ออกไปงานศพพ่อขออนุญาตกรมราชทัณฑ์ปกติณัฐวุฒิก็ต้องขึ้นเวที นะตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางกันเรื่องการประท้วงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดคดีที่ติดคุกนี่คดีบ้านป๋าเปรม นะครับ นะวันนี้ก็ได้รับอนุญาตออกคุกไปงานศพพ่อเพราะนั้นใครติดคุกถ้าพ่อแม่ตายก็ขออนุญาตได้นะ ไปงานศพได้นะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตใหม่นะฮะ นะครับก็ดูแล้วหลายๆอย่างนะฮะนะครับ นะครับ ม็อบในอดีตก็ตั้งแต่52 53อะไรต่างๆมาถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว นะม็อบยุคมือถือยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยผมว่าควบคุมยาก มันสามารถระดมทุนผ่าน Facebook ระดมคนอะไรต่างๆได้ไม่ยากปิดกั้นยากมีทางเดียวรัฐบาลต้องเจรจา นะครับ2หนุ่มระยองพบเสรีพิสุทธิ์นะขอคำแนะนำเรื่องกฎหมาย นะเสรีพิสุทธิ์ก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อนพลตำรวจเอกเสรีนะเรียกย่อๆว่าพี่เสรีแล้วกัน ก็ให้คำแนะนำนะครับว่าอะไรทำได้ไม่ได้เพราะว่าท่านเป็นผบ.ตร.มาก่อนรู้หมด ว่าการชุมนุมแบบไหนเป็นการใช้เสรีภาพการชุมนุมแบบไหนเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับดูกันว่าไปนะครับ เขาก็มีการถ่ายภาพวินาทีเผชิญหน้าตำรวจ นะครับ นะ ตาต่อตาฟันต่อฟันตำรวจ อ่านกฎหมายพรกฉุกเฉินอะไรต่างๆนะเจอนักศึกษาไล่โฮ แต่ก็ยังว่านะครับตำรวจเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ ผมเชื่อว่าพี่น้องตำรวจเนี่ยผมก็มีเพื่อนเป็นตำรวจซะส่วนใหญ่ นะครับมากกว่าทนาย นะเขาก็ต้องทำตามหน้าที่กับฝากนักศึกษาก็อย่าไปทำร้ายพี่น้องตำรวจ นะครับเขาต้องทำตามหน้าที่เขาก็โดนสั่งมาไม่ทำเขาก็ซวย นะครับ นะ นะครับเนี่ยครับนะครับนะก็มีนักศึกษาสาวๆหนุ่มๆนะแจกเจลเลยครับ นะครับก็ลูกๆหลานๆนะครับธนาธรส่งกำลังใจไปไม่ไปครับ เพราะว่าธนาธรนี่ก็หลายคดีแล้วถ้าไปคราวนี้คงติดคุกแน่นะเพราะฉะนั้นก็ธนาธรก็ส่งกำลังใจไป นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะ หลายๆคนก็บอกน้องๆคงหลัวอดไม่กลัวโควิด นะก็หลายๆคนก็บอกอยากให้ลาออกทั้งรัฐบาลก็ว่ากันไป ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนในการเรียกร้องให้ลาออกนะส่วนเขาจะลาออกหรือไม่ก็มันก็แล้วแต่เขา นะครับมันก็พูดยากอะนะสถานการณ์นะ ลุงไม่หวั่นรถตำรวจนะมีหลายๆคนที่อยากจะติดคุกก็เยอะ นะบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ นะค่อนข้างเข้ม นะเอาอะไรแต่อะไรมากั้นหมดแล้ว นะครับก็ว่ากันไปนะตำรวจก็บานเลยนะเนี่ย นะครับดูกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยไม่จบอะยาว แล้วโอกาสในการที่จะเข้าไปสลายการชุมนุมหรืออะไรก็ยากคนดูทาง YouTube ตอนนี้ 8,700 นะ Facebook ก็ 10,955 คน ก็เกือบ 20,000 ครับวันนี้นะก็คนดูก็เยอะ นะครับนะฮะก็ นะครับก็หวังว่าสิ่งที่ผมมาวันนี้ก็น่าจะ พี่น้องประชาชนคงจะได้ความรู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนักศึกษา พยายามชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอย่าฝ่าฝืนกฎหมายอะไรนะครับ นะผมก็เป็นนักกฎหมายไม่กล้าที่จะไปชี้นำไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเราเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความมา35 ปีต้องชี้นำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าพกพาอาวุธ อย่ากินเหล้าเข้าไป ระวังมือที่3นะแล้วก็กรอบกติกาต่างๆในการพูดอะไรก็อย่าไปหมิ่นประมาทเขาเยอะ เอาเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล วิจารณ์รัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญการยุบสภา อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานอันนี้ไม่ผิดกฎหมาย นะอย่าไปด่าอะไรต่างๆที่เป็นคำหยาบมากนักอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณ นะทุกท่าน นะ นะครับที่ชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนักศึกษาลูกๆหลานๆ ระวังสุขภาพด้วยกินข้าวกินปลาอากาศร้อน นะหมอเหมอต่างๆก็ต้องไปอยู่ในที่เกิดเหตุหมอพยาบาลเป็นลมเป็นแล้งกันไปนะครับขอให้ทุกคน นะครับนะดูแลตัวเองด้วย นะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ